คือเรือที่เราจะไป Rigi ตอนนี้คืออยู่กลางทะเลสาบเลยไปจ้ะรถไฟไป Rigi จ้ะเรามาที่ Queen of the Mountain หรือว่า Rigi มันก็ต้องมีวันที่เราสมหวัง และวันที่เราผิดหวัง ขึ้นแล้วลงเลย นี่ท่องมาจาก Google เป๊ะ ป่วยเยอะมาก วันนี้เราจะไปพิชิตยุงเฟากันด้วยสภาพแบบ ราคาเต็ม สองร้อยยี่สิบห้า ฟรัง ลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฟรัง ถึงแล้ว Jungfraujoch ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว Jungfraujoch Top of Europe นี่ Official Filming Location ของ Catch It on You ไม่ไหวไม่ไหว หนาวมาก คือเรา เน็ตหมด โอเคทุกคน บ๊ายบาย วันนี้เราอยู่ที่บาเซลเหมือนเดิม แต่ว่าเสียงคือเจ็บคอ วันนี้ออกมาเช้า ก็คือสิบโมงครึ่ง <laughs> วันนี้เราจะไป lucern แล้วก็ Rigi กัน บรรยากาศวันอาทิตย์ตอนเช้า คนก็เยอะอยู่นะ โอเค เราอยู่บนรถไฟ กำลังจะไป lucern แล้วก็อันนี้คือข้าวเช้า ถึงแล้ว lucern กำลังจะเดินไปขึ้นเรือ อุ้ยสวยอ่ะ ทะเลสาบ lucern
ท่านี้ก็ไม่รู้นะ
นี่คือเรือที่เราจะไป Rigi เราลงจากสถานี lucern แล้วเราก็ไปวิสนัวต่อ
และนี่ก็คือทะเลสาบ lucern ทะเลสาบรูปทรงคดเคี้ยวที่งดงามราวกับภาพวาด อยู่ใจกลางเมืองของประเทศ Switzerland ล้อมรอบด้วยเทือกเขาแอลป์และเมือง lucern อันแสนมีเสน่ห์ ทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ลึกสุดราว สองร้อยสิบสี่ เมตร และมีรูปร่างไม่เหมือนทะเลสาบทั่วไป เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากธารน้ำแข็งในยุคน้ำแข็ง ทำให้มีแขนงหลายส่วนยื่นเข้าไปในหุบเขาดูคล้ายดาวหรือเขาวงกตของน้ำ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือที่จะนั่งจาก lucern ไปเขา Rigi นะคะ ก็ตอนนี้คืออยู่กลางทะเลสาบเลย ซึ่งอันเนี้ย Swiss Pass คือขึ้นฟรีนะ ก็คือเขาจะมีคนมาเช็คตั๋วเราไม่ต้องซื้อตั๋วเลย เดี๋ยวจะมีคนมาให้เราเปิด คิว อาร์ code ของ Swiss Pass อะแล้วก็ขึ้นมาได้เลย นี่ขนาดวันนี้แบบไฟไม่ได้เปิดมายังสวยขนาดนี้เลย ไปค่ะ ชมวิว
วันนี้เราจะพาไปล่องเรือจาก lucern ไปวิสนัวกันค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางสุดฮิตบนทะเลสาบ lucern ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆ โดยเรือจะออกท่าข้างสถานีรถไฟ lucern เลย ซึ่งเราจะได้นั่งเป็นเรือกลไฟโบราณที่ดูวินเทจสุดๆ แล้วก็ระหว่างทางจะมีวิวที่สวยสุดๆ มีทั้งภูเขาหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็น้ำสีฟ้าใสกิ้งค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ววิสนอล อ่ะวิสนอลปะ <laughs> ต้องคอยเช็คตลอดเวลา อุ้ยสวยนะตรงเนี้ย ไปจ้ะ รถไฟไปริกิจ้ะ
จากท่าเรือวิสนัวตอนนี้เราจะขึ้นรถไฟขึ้นเขาไปที่ภูเขา Rigi กันค่ะ ซึ่งนี่คือรถไฟสายเก่าแก่ที่สุดในยุโรปที่เปิดใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
ถึง Rigi แล้ว แล้ว หนาวมากข้างบน แต่ว่าวันนี้ฟ้าไม่เปิด เราก็เลยได้วิวจึ้งๆแบบนี้ เรามาที่ Queen of the Mountain หรือว่า Rigi แต่เรามาในวันที่ <laughs> ไม่ถูกจังหวะเลย ถึงว่าทำไมคนน้อย มันก็ต้องมีวันที่เราสมหวัง และวันที่เราผิดหวัง โอเค สดใสไปอีกแบบการดูวิวมาหาอะไรกิน ช็อกโกแลตร้อนเหมือนตามโรงแรมเลย ราคาเท่าไหร่ สี่ฟรัง มาม่าค่ะ มาม่าเกาหลีค่ะ สามร้อย ราคา รายกาดมาก
พอขึ้นมาถึงยอดเขา Rigi kulm ซึ่งความสูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เมตร ก็จะเห็นวิวทะเลสาบหลายแห่งและเทือกเขาเอลป์ล้อมรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งวันนี้ไม่เห็นเลยจ้า วันนี้เป็นวันที่หมอกลงหนามากๆ ขึ้นมาอาจจะต้องทำใจตรงส่วนนี้นะคะ
โอเค หมอกมันลงหนักกว่าเดิมอีก คือแบบ มองไม่เห็นอะไรเลย ขึ้นแล้วลงเลย ค่ะ ลงจาก Rigi พอยิ่งลงมาก็ยังพอเห็นวิวบ้าง
ถึงเราจะไม่ได้เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาจาก Mount Rigi หรือว่า Queen of the Mountain แต่ว่าระหว่างทางลงก็จะมีทุ่งหญ้าที่ถูกตัดแต่งอย่างสวยงาม แล้วก็วัวตัวอ้วนๆ หลังจากนี้ประมาณ สี่สิบ นาที เราก็จะถึงสถานีอาร์โกดาว ซึ่งตรงสถานีนี้สามารถต่อรถไฟไปยังเมืองใหญ่อย่าง lucern และซูริกได้ค่ะ
ลงจาก Rigi มาแล้ว พอลงมาจากเขาแล้วหมอกก็จะไม่มีแล้วนะ แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่ หนาวกว่าบาเซลเยอะมาก ลงมาจาก Rigi แล้วก็จะมาที่สถานีอาร์โกดาว แล้วต่อไปเราจะนั่ง รถเข้าไป นั่งรถไฟเข้าไปในตัวเมือง lucern แล้วก็เดินเล่นในเมือง lucern นะ ไป check in แบบ tourist spot ใดๆ โอเค ตอนนี้ เติมพลังที่คุกก่อนค่ะ
ไออันโด่งดังในโลกออนไลน์ แต่จะกินยังไงก่อน ไปดูอันที่กินง่ายๆหน่อย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ตู้คั้นน้ำส้ม ซูชิ สิบเก้า ฟรัง โยเกิร์ต ห้าจุดห้า ฟรัง คนรีวิวว่าเบเกิลที่นี่อร่อย ไป เดี๋ยวเราลองเป็น smoked salmon ไม่ใช่ smoked salmon แซลมอนเฉยๆ แซลมอนเบเกิล โอเค เอาอันนี้ มาจ่ายเงินอย่างไร ร้อยกว่าบาท ตอนนี้เราลงจากสถานี lucern แล้ว แล้วก็มายังสะพานไม้ชาเปล นี่ มีผู้คนมหาศาลอยู่บนนั้น เป็นสะพานที่สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ เพื่อใช้เป็นสะพานและป้อมปราการ นี่ท่องมาจาก Google เป๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินเล่นแถวๆนี้ดู วันนี้อากาศหนาวมากๆ แล้วเดี๋ยวก็จะไปสิงโต สะพานนี้สร้างตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ถือเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ความยาวประมาณ สองร้อย เมตร พาดข้ามแม่น้ำรอยกลางเมือง lucern ค่ะ ซึ่งตรงกลางจะมี Water Tower หอคอยหินเก่าๆรูปร่างแปดเหลี่ยม เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเมืองค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนใช้เป็นทั้งหอคุมขัง คลังเก็บของ แล้วก็หอเฝ้าเมืองค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราลงมาจากสะพานไม้ก็คือข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของสถานีนะ ข้ามแม่น้ำมา แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไป Lion Statue ก็คือเป็นแบบรูปปั้นสิงโต เอ้ย เป็นรูปแกะสลักหินสิงโตที่แบบเขาบอกว่าทำไว้เพื่อ เอ่อ ระลึกถึงทหารที่เสียชีวิตในตอนที่ปฏิวัติฝรั่งเศส เวลามาก็คือมันต้องดูแบบเที่ยวรถไฟเยอะมาก คือเราต้องดูรถไฟค่ะกลับไปด้วย เพราะว่าเราอะพักอยู่ไกล แล้วก็ต้องดูว่ารถไฟมันกี่โมง ซึ่งเขาบอกว่าเดินข้ามสะพานแล้วก็อีกประมาณเก้านาทีถึงจะถึงนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรีบกลับไปขึ้นรถไฟในอีกสี่สิบนาที ก็เลยต้องแบบรีบเดินนิดนึงนะ โอเค แต่ว่า lucern ฝั่งนี้สวยมากเลยอะพวกเป็ดพวกห่านนี่เชื่องกับคนมากเลยนะ แบบว่าคนอยู่ที่ไหนก็ว่ายมาหา
ใหญ่กว่าที่คิดไว้มาก รอบๆก็คือเป็นสวนสาธารณะ
ตอนแรกที่เห็นรูปปั้นนี้อาจคิดว่าเป็นแค่สิงโตหลับเฉยๆ แต่จริงๆ แล้วมันมีความหมายลึกซึ้งมากเลยนะคะ สิงโตตัวนี้ถูกแกะสลักอยู่บนผาหิน หันหน้าเข้าหาบ่อน้ำเล็กๆ เพื่อระลึกถึงทหารสวิสกว่า เจ็ดร้อย นายที่เสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตอนที่พวกเขาปกป้องพระราชวังตุยเลอริสของกษัตริย์ฝรั่งเศสหลุยส์ที่ สิบหก ในระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศสค่ะ
โอเค ไป ได้เวลาเดินกลับสถานีแล้ว มา check in tourist spot ให้หมด คนวันนี้เรามาโผล่ที่กรินเดลวัลด์ เราป่วยป่วยเยอะมาก วันนี้เราจะไปพิชิตยุงเฟากันด้วยสภาพแบบ โอเคป่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนแรกมาเพราะว่าเอาแต่หลับบนรถไปกัน นี่นี่นะคะนั่งรถไฟ ไปยุงเฟา Top of Europe สวยมากกำลังขึ้นไปไอเกอร์เกเชอร์ค่ะ ราคาเต็ม สองร้อยยี่สิบห้า ฟรัง ลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฟรัง ด้วยสวิสพาส
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ไอเกอร์เกลเชอร์ ที่เป็นจุดที่รถไฟยุงฟราวไรเวย์จะหยุดชั่วคราว ก่อนพาเราขึ้นไปยังยุงฟราว Top of Europe ค่ะ
ถึงแล้วไอเกอร์เกลเชอร์ความสูง สองพันสามร้อย เมตรนะคะ โอเค อากาศหนาว เดี๋ยวไปยุงเฟากันต่อ นี่คือไอเกอร์เกลเชอร์
ที่นี่คือไอเกอร์กลาเซีย เป็นธารน้ำแข็งที่ไหลลงมาจากเทือกเขาไอเกอร์ด้านหน้า ซึ่งตรงนี้มีวิวที่อลังการสุดๆ มีทั้งภูเขาหิมะที่ปกคลุมตลอดปี แล้วก็หน้าผาหินสูงชันของไอเกอร์ค่ะ
ไปค่ะ นั่งรถไฟไปยุงฟราวกัน
A few moments later.
นี่นะคะ มีจุดให้หยุดพักสถานีชื่อนี้ โอ้ อากาศหนาวมาก <coughs> ไปดูว่ามีอะไร
ระหว่างทางก็จะมีสถานีที่เราสามารถลงมาถ่ายรูปได้ โดยจะเห็นเป็นธารน้ำแข็งสีขาวโพลน หน้าผาหินสูงชัน ถือเป็นการเตรียมตัวก่อนที่ไปเจอวิวเต็มๆบนยอดเขาค่ะ
ถึงแล้ว Jungfraujoch ตลอดทางคือไม่มีวิวอะไร เพราะว่ามันเป็นรถไฟที่แบบนั่งตัดนั่งทะลุภูเขามานะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว Jungfraujoch Top of Europe หุยนกเมืองหนาวนกเมืองหนาวเอ้ยน้ำแข็งยังไม่ละลายเลย ความสูง สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะ หนาวมาก <sighs> ไม่รู้หนาวหรือเพราะว่าเราป่วย นี่ Official Filming Location ของ Crash Landing on You นะคะ
บน Jungfraujoch นะคะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือวิว สามร้อยหกสิบ องศาของเทือกเขาเอลป์ค่ะ เราจะมองเห็นทั้งภูเขาไอเกอร์ เมินช์ แล้วก็ถ้าเกิดมองไปทางด้านตะวันออกเนี่ย ก็จะเห็นอาเลสกาเชีย ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งที่ยาวที่สุดในเอลป์ ซึ่งยาวประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเลยค่ะ
ไปไปไปไม่ไหวไม่ไหว หนาวมาก จากยุงเฟาแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่ไหวป่วยมากเลยลงมาก่อน เพื่อนยังอยู่ข้างบนอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Kleine Scheidegg นะ ความสูง สองพันหกสิบเอ็ด เมตร นี่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เดี๋ยวเราจะนั่งไปยังเลาเทอร์วุนเนนนั่งกลับนะ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากไม่ไหว เดี๋ยวพาไปดู Kleine Scheidegg คร่าวๆนะ จริงๆ เราขึ้นไปยุงเฟาแล้วเราเลือกที่จะ trekking ลงมาก็ได้นะ เดินลงมา แล้วก็มาขึ้นที่ไอเกอร์ ไอเกอร์อะไรนะ เออ นั่นแหละ แล้วค่อยแบบ แล้วค่อยนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปในเมืองนะ นี่คือเราไม่ไหว เลยแบบเลือกนั่ง นั่งรถไฟฟ้าลงมาอย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยวรอต่อรถไปเลาเทอร์บุนเน่นกัน อากาศก็ร้อน ร้อนร้อนหนาวหนาว อ๋อไป วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ Switzerland แล้ว เราก็เลยแวะซื้อของฝากที่ร้านช็อกโกแลตชื่อดังอย่าง Läderach นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแผนของเราวันนี้คือ เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่ซูริกนะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาเหลือก็อาจจะเดินเที่ยวในเมืองซูริก แต่ถ้าเกิดเวลายังเหลือเยอะอยู่ อาจจะนั่งรถไฟไปเที่ยวเบิร์นนิดหน่อยนะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่บาเซล เอส บี เอ มีร้านอาหารไทยด้วย ไป ตอนนี้เรากำลังนั่งรถจาก ซูริกนะคะ ไปเบิร์นนะคะ ก่อนจะบินกลับวันนี้ก็คือ เดี๋ยวไปเดินเล่นในเมืองเบิร์นกันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า ในเบิร์นมีอะไรให้ทำบ้างนะ
A few moments later.
ถึงเบิร์นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง คือเรา เน็ตหมด เดี๋ยวนะ มาเที่ยวเบิร์นรอบนี้มาแบบชะโงกทัวร์นะคะ เพราะว่า เรามีเวลาน้อยมาก
ตอนนี้เราอยู่ใจกลางกรุงเบิร์นเมืองหลวงของ Switzerland ซึ่งจุดเด่นที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Zytglogge หรือนาฬิกาโบราณ ซึ่งถูกปรับปรุงให้เป็นนาฬิกาแบบกลไกในศตวรรษที่ สิบห้า ค่ะ จุดเด่นคือจะมีหุ่นออกมาเคลื่อนไหวทุกชั่วโมง เช่นนกไก่งวงหมุน เป็นตัวละครที่แสดงโชว์สั้นๆ น่ารักมากค่ะ
นั่งจากสถานีเบิร์นมาลงที่เซสกอก เดี๋ยวพาไปถ่ายหอนาฬิกาสวยๆ โอเคทุกคน บ๊ายบาย vlog สวิตวันนี้ก็ ปิดแล้ว เย้ รอบนี้คือได้เที่ยวแบบหลายที่มาก โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ก็ บ๊ายบาย กลับแล้ว